เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามของการวิจัย และทำไมนักวิจัยทุกคนจึงต้องมีจรรยาวิชาชีพวิจัย การวิจัยหรือ research หมายถึงการศึกษาค้นคว้า ความรู้ หรือความจริงอย่างเป็นระบบตามระเบียบแบบแผน และวิธีการวิจัยที่เป็นที่ยอมรับในแต่ละศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง โดยที่การวิจัยนะครับจะมีวัตถุประสงค์ต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือเพื่อให้ได้มาซึ่งองค์ความรู้ใหม่ที่ตอบคำถามหรือปัญหาที่สนใจ สอง เพื่อให้ได้ข้อค้นพบหรือแนวปฏิบัติใหม่ที่ใช้ในการแก้ปัญหา แล้วก็ปรับปรุงกิจกรรมต่างๆ สาม เพื่อการตัดสินใจที่มีประสิทธิภาพ และสุดท้ายนะครับ เพื่อนำไปตั้งกฎทฤษฎีที่อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆได้อย่างน่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับในวิชาการ และก็วิชาชีพของประชาคมวิจัย ทำไมนักวิจัยทุกคนจึงต้องมีจรรยาวิชาชีพ ก็เพื่อเป็นแนวทางให้นักวิจัยยึดถือปฏิบัตินะครับ แล้วก็เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณชื่อเสียง และฐานะความเป็นนักวิจัยที่มีคุณภาพ รวมทั้งมีคุณธรรมและจริยธรรม ทำให้เป็นที่ยอมรับของประชาคมวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ จรรยาวิชาชีพเบื้องต้นที่นักวิจัยควรทราบและพึงตระหนักประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ หนึ่ง การเก็บรักษาข้อมูลและเอกสารเกี่ยวกับการวิจัย นักวิจัยทุกคนนะครับจะต้องเก็บรักษาข้อมูลดิบ แผนการทดลอง การวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิจัย และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยให้เป็นระบบระเบียบนะครับ อยู่ในสภาพดี ปลอดภัย แล้วก็เก็บไว้ภายในระยะเวลาที่กำหนด โดยหน่วยงานต้นสังกัดของนักวิจัย หรือแหล่งทุนวิจัย สอง ความเป็นผู้นิพนธ์หรือ authorship ผู้วิจัยพึงตระหนักถึงบทบาทของตนเอง โดยใส่ชื่อผู้ร่วมโครงการวิจัยในการผลิตผลงานอย่างครบถ้วน ไม่เพิ่มเติมชื่อผู้ที่ไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นผู้นิพนธ์เข้าไปในบทความนะครับ หรือรายงานการวิจัย หรือระบุชื่อตนเองทั้งๆที่เป็นผู้ที่ไม่ได้เขียนผลงานวิจัยนะครับ สาม ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest ผู้วิจัยพึงตระหนักถึงการมีความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์ส่วนบุคคล กับผลประโยชน์ส่วนรวม หรือผลประโยชน์ระหว่างผู้ร่วมในโครงการวิจัยกับผู้ให้ทุนวิจัย หรือการที่บุคคลใดก็ตามได้รับผลจากโครงการวิจัยนั้นแล้ว ยังได้รับผลประโยชน์จากงานอื่น ที่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานวิจัยและรายงานการวิจัยอีกด้วย ผลประโยชน์ทับซ้อนนี้นะครับ อาจก่อให้เกิดความลำเอียง การเลือกปฏิบัติ ทำให้วัตถุประสงค์ของการวิจัยเบี่ยงเบนไปจากที่กำหนดไว้เดิม หรือทำให้เป็นการขัดขวางต่อการดำเนินการวิจัยให้เป็นไปตามแผนและวัตถุประสงค์ อันเป็นผลให้เกิดความย่อหย่อนในการดำเนินงานวิจัย สำหรับการประพฤตินะครับที่เข้าข่ายขัดกับหลักจรรยาวิชาชีพวิจัยนั้นมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง นะครับก็คือการคัดลอกผลงานหรือ plagiarism plagiarism หมายถึงการนำแนวคิด งานหรือผลงานของผู้อื่นไปใช้เสมือนว่าเป็นของตนเอง โดยไม่มีการอ้างอิงถึงแหล่งที่มา ปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้ชัดแจ้ง หรือทำให้บุคคลอื่นเข้าใจว่าเป็นของตน ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม สอง การคัดลอกผลงานตัวเอง self plagiarism หมายถึง การคัดลอกหรือนำผลงานของตนเองที่เหมือนเดิม หรือเกือบเหมือนเดิมกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง โดยไม่มีการอ้างอิงถึงผลงานเดิม ปกปิด หรือทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดพลาดเคลื่อนไป ทั้งที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม การปลอมแปลงข้อมูล falsification หมายถึง การปกปิด บิดเบือน หรือทำให้ผิดไปจากความจริง โดยการตัดทอน เพิ่มเติม ดัดแปลง หรือปรุงแต่งแก้ไขข้อความ หรือการปฏิบัติอื่นใดในกระบวนการวิจัย และรายงานข้อค้นพบจากโครงการวิจัย เพื่อให้เป็นไปตามข้อสรุปที่นักวิจัยต้องการ โดยไม่มีมาตรฐานการวิจัย และสุดท้ายนะครับ การสร้างข้อมูลเท็จ หรือการเสกสรรปั้นแต่ง fabrication หมายถึง การสร้างข้อมูลเท็จ การจงใจปั้นแต่งข้อมูล ทำให้ผิดไปจากความจริงที่พบจากการวิจัย การหลีกเลี่ยงที่จะนำเสนอเรื่องหรือสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง หลังจากที่เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามของการวิจัย และก็จรรยาวิชาชีพของนักวิจัยนั้น จะเห็นได้ว่าจรรยาวิชาชีพมีความสำคัญมากต่อการดำเนินงานวิจัย ซึ่งนะครับนักวิจัยทุกคนจะต้องมีความรู้และสามารถนำไปปฏิบัติได้ครับ